ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิงสวนไผ่นะครับ สวนไผ่เงินแสน ที่เคยถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง แต่ว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วครับผม ไปเบิ่งครับว่าหน่อไม้จะเกิดดี เกิดหลายเกิดน้อยปานใดครับผม เดี๋ยวไปร่วมไปชมกันไปเรื่อยครับผม วันนี้พามาเบิ่งสวนไผ่ครับผม ไผ่เลี้ยงนะครับ ในช่วงหน้าแล้งก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งไปเทื่อสองเทื่ออยู่ครับ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว มาเบิ่งครับ หน่อนี่เกิดหลายหลายครับผม มีแต่หน่องามๆ หน่อใหญ่ๆ ครับผมนี่ ครับ เบิ่งครับ งามเบิดครับนี่ นี่ครับ หน่อสั้น คือหน่อใหญ่ครับผม แล้วก็นี่เกิดหลายครับ นี่ หน่อกำลังพ่นขึ้นมาก็มีครับผมนี่ อันนี้ก็หน่อใหญ่ครับ โอ้ พอตัดแล้วครับนี่ เบิ่งหน่อนี่ครับ เบิ่งเทียบกับแขนผมนะครับนี่ เบิ่งแขนผมส่ำนี้ หน่อส่ำแขนนะครับ หน่อเดียวนี่แกงอิ่มครับผม หรือว่าเอาไปซุปก็แซ่บนะครับ เผาแล้วก็เคี่ยนเนาะ ซุปนะครับ นี่คือหน่อของไผ่เลี้ยงครับผม เบิ่งไปเรื่อยครับ กอนี้ก็มีหน่องามอยู่ครับนี่ กำลังเกิดขึ้นมา กำลังแทงยอดขึ้นมาครับนี่ แต่ว่ามีหน่อใหญ่ๆ นะครับ สังเกตบ่ครับผม นี่แม่นเบิดนะครับ นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ นี่ มันครับผม เต็มเลยครับ เบิ่งทางด้านนี้ครับผม นี่ก็มีครับนี่ นี่ครับผม หน่อกำลังงามครับ เกิดทุกกอนะครับ เกิดน้อยเกิดหลาย ช่วงนี้ฝนตกมากอะเกิดหน่อดีไปขนาดครับผม แม่นเบิดนะครับ อันนี้คือมาถ่ายในช่วงสวยๆ แล้วนะครับ เพิ่นตัดไปรอบนึงแล้ว เพิ่นตัดไปตั้งแต่เช้าๆ นะ ตัดไปขายแล้ว จะเหลือหน่อที่ยังบ่ทันยาวพอตัดนะครับ หรือหน่อที่เพิ่นยังบ่ตัด หรือว่าหน่อที่เพิ่นตัดยัง คือตัดยังบ่ทันถึงนะครับ ว่ามันหลายนะครับ มาแบบนี้ครับผม งามๆ เลย โอ้ย เบิ่งครับ แม่นเบิดครับผม ก็แม่นครับผม งามๆ เลยครับ เบิ่งกอนี้ครับ นับให้พี่น้องเบิ่งครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผม แต่ว่าเป็นหน่อที่ยังบ่พอตัดครับ เกิดดีขนาดครับผม นี่ก็เกิดดีครับ แม่นเบิดแล้วนี่ นี่โผล่ขึ้นมาแล้วครับ น้อยๆ นี่กำลังเริ่มยาวครับ นี่ก็แม่นครับผม จะเป็นหน่อสั้น แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีแต่หน่องามๆ เลยครับ นี่ครับผม นี่พอตัดแล้วครับนี่ หน่อใหญ่หน่องามครับ สองสามหน่อแข็งเอี่ยมนะครับรุ่นนี้ หน่องามขนาดครับ นี่ เกิดดีครับ หน่องามนำนะ กอนี้โอ้ยนะครับ สวรรค์นะครับผม นะ แม่นเบิดครับ อ้อมกอเลยครับ นี่ เห็ดก็มีนะครับ โอ้ เห็ดตะเบีย ว่ามันเห็ดปวกน้อย ว่ามันเห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อย บ่แม่นครับ ตะเบีย อันนี้ก็สองหน่อครับ งามๆ กำลังพอตัดครับผม ก็แม่นครับเนี่ย เกิดหลายครับนะ แม่นเบิดครับผม กอนี้เพิ่นตัดเอาหน่อใหญ่ไปแล้วครับ เหลือแต่หน่อน้อยๆ แต่ว่าก็หลายครับ สักหลากเลยครับ กอนี้ก็มีหน่ออยู่ครับ หน่อสั้นครับ หน่อยาวครับผม โอ้ เกิดหลายครับ แต่ว่ารู้สึกว่ายุงก็หลายแฮงนะครับ เริ่มเอายากันยุงจากหน้ารถลงมานำครับผม ตั้งใจเอายากันยุงมาจุดอย่างดี แต่ว่าบัดย่างเข้ามาป่าหน่อไม้นะครับ ลืม อันนี้เพิ่นตัดไปครับผม หน่อกำลังเกิดขึ้นมาอีกเพียบครับผม นี่ครับ หน่องามครับ กอนี้ครับ แม่นเบิดครับผม โอ้ย สะออนครับ หน่อไม้ช่วงหน้าฝนครับผม ก็มีแต่หน่องามเลยครับ ช่วงนอกฤดูกาลก็หน่องามครับ อันนี้มาช่วงหน้าฝนแฮงงาม กอนี้ครับ อันนี้ โอ้ย สะออนบ่ครับ ครับ เบิ่ง สามหน่อนี่ครับ งามแฮงครับผม นะ กอต่อไปครับ นี่ มีทุกกอนะครับ เกิดทุกกอ กอละสามหน่อสี่หน่อ บางกอก็ห้าหกหน่อนะครับผม นี่ใหญ่ หน่อบักใหญ่ครับผม หน่องามเลย พอตัดแล้วก็มีครับ กอนี้ครับ อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หน่อสั้น หน่อใหญ่แฮง หน่องามแฮงครับผม เบิ่งกอนี้ครับ หน่อเดียว หน่อเดียวพอแกงพอซุปครับ เนี่ย หน่อบักใหญ่ครับ เหมือนแขนผมเลย หน่อส่ำแขนครับ เกิดดีเกิดงามขนาดครับผม จุดนี้ครับ หน่อสั้นครับนี่ แม่นเบิดครับ อีกสองหน่อครับผม ช่วงนี้ก็ถือว่าเกิดงามเกิดดีขนาดครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับผม ช่วงหน้าฝน เบิ่งนำกันไปเรื่อยครับผม นี่ครับ แม่นเบิดครับผม นี่ หน่องามงามครับ กอนี้ครับ บู๊ นี่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือมันเป็นหน้าฝนนะครับ หน่อไม้ก็เกิดหลาย ราคาก็จะบ่ดีส่ำหน้าแล้งหรือว่าเฮ็ดนอกฤดูกาลครับผม แต่ว่าก็สามารถเฮ็ดเป็นหน่อไม้ปี๊บ อัดปี๊บไว้ อัดถุงไว้ได้ครับผม ถ้ามันหลาย ขายบ่ทันนะครับ นี่ ทุกกอ มีทุกหน่อ มีทุกกอนะครับ มีหน่อทุกกอ นี่ครับผม กอนี้ โอ้ย กอนี้ก็หลายครับ เด้อ แม่นเบิดครับผมนี่ พุ้นนะ หน่อเต็มสักหลากเลยครับ กอนี้ครับ หน่องามอยู่ครับนี่ อีกหน่อหนึ่งครับ นี่ก็ห้อยตัดไปนะครับ อาจจะตัดมื้อเช้านี่ครับนี่ ตัดไปหน่อนี้นะครับ หน่อที่เหลือครับ ไปตัดมื้อต่อไป หน่อสั้นครับ ตัดเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับผม ตัดได้ซุมื้อครับ พุ้นนะ แม่นเบิดครับ เพราะว่ามันเกิดบ่พร้อมกันนะครับ เกิดไล่เลี่ยกัน ซุมหนึ่งได้ตัด ก็ซุมหนึ่งกำลังเกิดจังซี่นะครับ ตอนนี้ก็งามครับผม พุ้นนะ เบิ่งครับ เอาโอเคครับผม คือดีทุกกอครับ วันนี้ก็หลายหน่ออยู่ครับเนี่ย อันนี้ครับเนี่ย ก็นี่ครับ พุ้นนะ แม่นเบิดครับผม เกิดทุกกอ มีแต่หน่องามๆ ครับ นี่ หน่องามบ่ครับผม ผู้ใดมักหน่อไม้นี่ ไม่ควรพลาดครับผม นี่ หน่อใหญ่ๆ ให้สวยครับ เกิดหลายแฮง เกิดหลายขนาดครับ ยุงก็หลายหลาย <laughs> อดเอาครับ เพื่อที่จะได้คลิปไปฝากพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ นี่ กอนี้ห้าหน่อ ห้าหกหน่อ เจ็ดหน่อ โอ้ย นับไปเรื่อยๆ นะ แต่ว่าหน่องามนี่ห้าหน่อแล้วครับ หน่อสั้นกำลังเกิดขึ้นมา ครับผม แม่นเบิดนะครับ นี่ แม่นครับ อย่า เบิ่งครับ หน่องามใหญ่ๆ ครับ ต้มหวานๆ ครับผม ต้มแซ่บขนาดครับ หรือว่าจะไปแกงก็ได้ครับผม กอนี้ บุ้ย เบิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ หลายแฮงขนาดครับ เบิ่งนี่ อันนี้ก็ใหญ่ครับ งาม โอ้ สะออนครับผม อย่า สองสามหน่อ หลายคนอาจจะว่า เฮ้ย เห็นสองหน่อนะ มันมีหน่อสั้นพร้อมนะครับ อาจจะเดี๋ยวบ่เห็น นี่ กอนี้ก็งามครับเนี่ย มีแต่หน่องามๆ ใหญ่ๆ เนี่ยครับ ตาสะออนครับผม นี่ แม่นเบิดแล้วเนี่ย สักหลากเลย หน่อสั้นครับ อันนี้ก็แม่นครับผมนี่ เต็มเลยครับ จุดนี้กอนี้ก็งามครับผมนี่ สองหน่อครับ แล้วก็ห้อยตัดออกไปครับ นี่ตัดซุมื้อนะครับผม นี่ครับ อันนี้ตัดเมื่อเช้านี่ครับ นะ แม่นเบิดครับ หน่อใหญ่หน่องามดีครับ นี่ก็สักหลากเลยครับผมเนี่ย หน่อสักหลาก สั้นสักหลากครับ เอานะครับ ก็พาพี่น้องได้เบิ่งหน่อไผ่หรือว่าสวนไผ่บางส่วนบางตอนนะครับ ยุงค่อนข้างที่จะหลายครับ เต็มเลยนะครับ ลืมเอายากันยุงลงมานำ เตรียมมาอย่างดีครับผม เตรียมมาใส่หน้ารถมา แต่ตอนเขามาสวน ตอนเขามาสวนไผ่ ลืมออกมาครับ คันที่ออกไปก็คร้านย่าง <laughs> เอา ให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกแรงแรงใจ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY ขอบพระคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบพระคุณกันหลายๆ ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มทาไปแล้ว สวัสดีครับ